เราสไตล์แบบห้าวๆอ่ะพี่ถ้าร้อนๆนะพี่ เข้าเกียร์ทีเขายังบอกว่าเฮ้ยแกเป็นผู้หญิงแกเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าสู้ชีวิตนะพี่ทำทุกอย่างวินมอไซค์หนูก็ขับนะหนูทำหมดทุกอย่างอะพี่หนูคิดว่ามันได้ตังค์ได้เงินทำผมเองทุกวันเพื่อความพร้อมว่าเอ้ยฉันคนขับสวยๆไปขับรถเมล์ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเมษานะคะ เป็นพนักงานขับรถสายสามค่ะ ของขสมกสายสามวิ่งจากหมอชิดใหม่ไปคลองสานค่ะ เราอยู่กับรถเมล์มาตอนเล็กๆอะค่ะ คุณป้าเขาก็ขับรถรถเมล์เหมือนกัน แล้วทีเนี้ยก็คือเราก็เห็นมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ว่าคุณป้าเขาขับรถเขาอะไรเงี้ย เราก็อยากจะแบบเฮ้ยทำไมเขาเท่จังเขาเก่งอะไรเงี้ย ก็เลยอยากมาขับ อยากเก่งเหมือนป้าวันนึง ก็แรกๆก็เป็นกระเป๋า สักพักก็เลยแบบเขาสอนให้เปิดให้เรียนขับ เพื่อที่มาเป็นพขลสอบอยู่ประมาณเดือนนึง เรียนอยู่เดือนนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ตำแหน่งเป็นพขลเลย ทำงานมากับขสมกเจ็ดปีแล้วค่ะ ชอบร้อนๆมากกว่า ร้อนๆจะแบบยังไงอะมันมันมันเข้าเกียร์แล้วมันเหมือนแบบว่าเออเราเราสไตล์แบบห้าวๆอะพี่เราชอบเราเลยอยู่ชอบร้อนๆมากกว่า ถ้ารถแอร์ก็จะแบบเรียบร้อยไปเรื่อยๆ แต่ถ้ารถถ้ารถร้อนนะพี่เข้าเกียร์ทีเขายังบอกว่าเฮ้ยนี่ผู้ชายแกเป็นผู้หญิงแกเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยตื่นเต้นยังเก่งเก่งเก่งนะคะพี่แบบมันเหมือนเราแบบเรายังไม่ชินเนาะเราขับแต่รถเล็กมาขึ้นออกจากป้ายออกจากอู่ไปเนี่ยแบบแบบผู้โดยสารขึ้นแล้วเราก็เกรงแล้วรถด้านซ้ายด้านขวาอีกเราก็อยู่อย่างเงี้ยโยกไปโยกมาแล้วแบบรถเล็กมันก็จะแบบมันเวลาเลี้ยวโค้งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบดูง่ายกว่า แต่พอรถใหญ่อะบางทีเราเลี้ยวอะท้ายมันจะไปปัดฟุตบาทปัดเสาไฟปัดกำแพงเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบกะระยะให้กว้างกว่านี้พอรถเล็กก็คือเราเลี้ยวได้เลย แต่รถใหญ่คือเราต้องตรงไปก่อนแล้วเราค่อยเลี้ยวอะไรมีเยอะค่ะ ตอนนี้ผู้หญิงเยอะมากที่ขึ้นขับ ที่แบบรุ่นรุ่นเดียวกันก็มีเยอะ เพราะคือเขาแบบว่าผู้หญิงอ่ะคือเขาเก่งอ่ะเขาเก่งเขาทุกคนที่แบบว่าไปเรียนขับด้วยกันที่ไปสอบใบขับขี่ด้วยกันอ่ะเขาก็บอกว่าแต่ละคนเขาดูแบบเก่งอ่ะเขาว่าเออเขามั่นใจฉันก็ทำได้นะมีทุกคนตัวเล็กๆเท่ากันหมดเลยนะคะ มันมีแต่เราคิดอยู่ในใจอย่างเดียวไม่มีนะที่แบบพูดออกมาขับรถไปเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยไม่มีค่ะมีมีได้แต่คิดอยู่ในใจอย่างเดียวว่าทำไมขับรถแบบนี้อะไรแบบนี้เราคิดได้อยู่ในใจอย่างเดียวผู้หญิงเขาอาจจะใจเย็น ไม่ได้ใจร้อนผู้ชายเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยพี่เขาใจเย็นนะคะแบบ ไม่ได้แบบเฮ้ยฟึดฟัดอะไรรีบไปรีบอะไรเงี้ยผู้หญิงเขาก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยประมาท มาถึงอู่เรา เดินเข้าไปที่จ่ายงานเพื่อที่ไปเซ็นชื่อพอเซ็นชื่อปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเออเรารับคันนี้เราไปกับลูกน้องกระเป๋าคนนี้พอเรารู้แล้วปุ๊บว่าเราขึ้นเบอร์อะไรขับรถอะไรรถแอร์หรือรถร้อนเราก็จะเดินมารับกุญแจเพื่อที่จะไปดูรถคันที่เรารับอะค่ะพอเรารับกุญแจปุ๊บเราไปดูรถเราก็จะเดินดูรอบรถดูทุกอย่างภายในรถอะว่ามันมีอะไรที่เราแบบสามารถดูได้เช่นเอ่อลมเกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอยรอบรถว่ามันมีรอยหรือมีอะไรไหมเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมกับการออกรถ ไม่ค่ะไม่เคยมีไม่เคยมาจีบไม่เคยมาหยอดไม่เคยไม่ไม่มีค่ะมีแต่คำชมมากกว่าเจอแต่ผู้โดยสารประจำขาประจำเจอแบบทำไมเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหนูสุดยอดมากเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ต้องกล้าต้องมั่นใจคุณต้องรู้ว่าเออเราเรามั่นใจนะว่าเราขับได้มันเป็นรถใหญ่ที่มันแบบว่าความรับผิดชอบสูงอ่ะคุณต้องคุณคิดว่าคุณขึ้นมาแล้วคุณต้องทำให้ได้ว่าเออไหนจะรถเล็กไหนจะผู้โดยสารอีก ต้องมีความกล้าอย่างเดียวพี่ต้องมีความกล้าแล้วมั่นใจที่สุด ภูมิใจตรงที่ว่าเฮ้ยฉันทำไมฉันเก่งจังฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเออฉันก็สามารถทำได้อ่ะหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่าสู้ชีวิตนะพี่ทำทุกอย่างวินมอไซค์หนูก็ขับนะใช่เวลาว่างเลิกงานหนูก็ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้ามันมีเวลาหนูก็จะไปนั่งขายของที่ตลาดคือหนูทำทุกอย่างหนูคิดว่า หนูหนูทำได้อ่ะหนูทำได้เหมือนผู้ชายอ่ะ หนูเก่งให้ได้เหมือนผู้ชายหนูแบบก็เลยคิดว่าเออหนูทำทุกอย่างมันมัน มันไม่ใช่แบบว่าผู้หญิงที่จะทำอะไรไม่ได้เลยอันไหนที่แบบหนูคิดว่ามันได้ตังค์อ่ะหนูทำหมดทุกอย่างอ่ะพี่หนูคิดว่ามันได้ตังค์ได้เงินคือหนูเราเหมือนเราเป็นลูกคนโตเราแบบเรา อยากให้ครอบครัวเขาแบบอิ่มสบายอ่ะเราทำทุกอย่าง เพิ่งหัดเล่นไม่ถึงปีเลยค่ะตอนแรกก็ตกใจแล้วพอมารู้ว่าเออแบบอะไรเนี่ยทำไมคนดูเป็นล้านเลยหนูหนูก็ตกใจนะแต่หนูหนูภูมิใจตรงที่ว่าเออหนูหนูหนูคิดว่าหนูทำให้เขาเห็นว่าเราเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ย หนูดีใจตรงนี้มากกว่าหนูภูมิใจตรงนี้ค่ะ